เอาให้น้องค่ะ
ให้น้องค่ะ
ปังๆนะครับลูก อันนี้รับขวัญน้องนะ
ค่ะ
อาลูกไปเฝ้าไหมข้างในอ่ะ
ไปอยู่ในห้องด้วยกันค่ะ
ยูไม่เข้าเนาะยูกลัวเลือด
งุยน่ารักไม่ไหว แม่เจนนี่พาน้องยูจินไปรับขวัญน้องคาโลแหมอยู่ๆเอ็นดูน้องจนไม่กล้าจับเลยอะและเรื่องราวความน่ารักนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้TVPOOL รู้ดี recap จะมา recap ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ สำหรับคุณแม่ป้ายแดงธัญญาอาสยามที่เพิ่งให้กำเนิดแก้วตาดวงใจตัวน้อยๆไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดพี่สาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้พาลูกสาวตัวน้อยน้องยูจินมารับขวัญหลาน โดยได้เข้ามาอุ้ม ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่เลี้ยงลูกได้อย่างคล่องมือ พร้อมทั้งคุยประสบการณ์ในวันคลอด ทางด้านยูจินกลับมองน้องไม่วางตา แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ แม่เจนนี่ถึงเรียกเข้าไปจับมือแล้วบอกว่าห้ามจับแก้มน้องนะคะเพราะน้องเป็น baby น้องตัวเล็กมากๆ พอได้จับทีนึงเนี่ยก็จะจับไปเรื่อยๆ
เอาให้น้องค่ะ
บอกได้เลยว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต่างเอ็นดูหนูน้อยทั้งสองคนเลย
ปังๆนะครับลูกอันนี้รับขวัญน้องนะ ปัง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 เอาฝากไว้ที่คุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รับขวัญหลานลูกอยู่จินนั่งเร็ว นั่งดูด้วยกันแล้วนั่งดูด้วยกัน แม่บีเหรอคะ ไหน
ทำไมอยู่โตเร็วจังอ่ะไม่เห็นแป๊บเดียว
ยูค่ะยูห้ามเอามือจับแก้มน้องเลยนะเพราะน้องเป็นเบบีนะคะนะจับตรงนี้ได้จับตรงนี้ได้
ดี
นะคะ
ใส่หมวก
ใส่หมวกด้วย
ใส่หมวกไหม โอเค
คุณพ่อทำได้หมด
เดียว
ลูกกา
<laughs>
คุยกับฉันน่ะ ใช่ไหมครับ
ขอบคุณพ่อเจนมากนะคร
ครัับ
บให้ของขวัญฮัลโหลด้วย
รวยๆปังๆนะครับ คนเก่ง
ยูยู ยูอยากได้น้องไหม
นี่เขารับพรฉันจ้า
เอ้ย
ตายแล้ว ฉันต้องเป็นผู้วิเศษ ฉันเปิดสำนักดีกว่า ลูกนะ น้องยังเป็นเบบีนะคะ จับนิ้วตรงนี้นี่ จับนิ้วน้อง นิ้วตรงนี้ โอ้ย เอ็นดู ตอนเห็นหน้าเขาวิแรกร้องไห้ปะ
ร้อง
ว่ายแล้วตาแดงเชียร์ลงลูก
ใช่
ยูจินชอบ
แล้วโลกก็น้ำตาไหลพา
อาลูกไปเฝ้าไหมข้างในอ่ะ
ไปอยู่ในห้องด้วยกันค่ะ
ยูไม่เข้าเนาะยูกลัวเลือด
มันก็ไม่ได้เห็นนะ
เพราะเขาปิดเราไง
เอาปิด
มันได้ยิน
ตอนเอาออกอ่ะแป๊บเดียวแต่ตอนเย็บอ่ะ
จะได้ยินแค่เสียงแบบ
เขาก็จะบอกว่าอีก1
นาน
นาทีอีก2 นาที
จะดึงแล้วนะคะ
ใช่
ก็ยิ้มดีแท้
อ่ะแน่แน่
จับนิ้วน้อง
คาโล คาโล
ยูจินชอบ
เออเออยี
ยิ้ม ดูแลน้องด้วยนะคะ ต่อไปหมามีพามาทุกวันเลยเพราะบ้านเราอยู่ข้ามถนนก็ถึงนะลูก
อ่ะก็เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ธัญญาและคุณพ่ออาโลด้วยนะคะ ขอให้ลูกในสุขภาพแข็งแรง และก็เติบโตขึ้นมาอย่างน่ารักสมบูรณ์นะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจกดติดตามเพจ TVPOOL เอาไว้นะคะ